สวัสดีครับนะครับ วันนี้จะพามา ชมพ่อพันธุ์ของเรานะครับ ตัวนี้ชื่อเจ้าสาทองคำนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าสาทองคำนะครับ สาทองคำนะครับ วันนี้ว่ามีพ่อพันธุ์ตัวไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เจ้าสาทองคำสวยสี เป็นสาเหลืองสาทองเลยนะครับ อันนี้ ตัวนี้คือเห็นลูกตอนเด็กแล้วนะครับโอ้โซโล่เลยนะครับ นี่สาทองคำนะครับ ตัวที่หนึ่งของที่ซุ้มนะครับ แล้วก็ พามาชมตัวนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่เคยเปิดเผยเลยครับ ชื่อเจ้าคาปูครับ คาปูที่ผมไม่มีลูกเขามาแบ่ง เพราะว่าแถวแถวบ้านนี้ก็คือมาเอาหมดเลยครับพี่ ลูกออกมาก็คือ เขามายกเป็นชุดเป็นชุดไปเลยครับ ลูกเจ้าคาปูครับ เจ้าคาปูเป็น พ่อไก่ที่ผมผลิตลูกไม่พอขายจริงๆครับ ก็เลยไม่ได้เอามาแบ่งในช่องนะครับ เจ้าขาปูนะครับ เจ้าขาปูอ่ะเป็นพ่อไก่ที่จ่ายลูกชนะ88,000แล้ว ก็คือผมเพาะ ชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าขาปูครับ เลือดงอนๆนะครับ เนื้อแดงนะครับ จ่ายลูกนี่ ใครอยากชมคลิปลูกเขานะครับ เจ้าคาปูผมมีให้ชมนะครับ เจ้าคาปูนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างประกบโซโล่นะครับ นี่คือพ่อไก่ที่จ่ายลูกโซโล่นะครับ แล้วก็ผมก็เอาลูกสาวเขาเนี่ย นะครับ ยืนแม่พันธุ์เลยนะครับ ยืนเป็นแม่พันธุ์ ก็จะได้ตัวกระดูกใหญ่นะครับ ตัวกระดูกใหญ่แล้วก็ได้ลูกโซโล่นะครับ คือตัวนี้เลยนะครับ แม่พันธุ์ที่ผม เอามาทำก็คือลูกเจ้าคาปูเลยนะครับ จ่ายลูก แล้วก็ลูกสาวเขาเนี่ยก็คือจ่ายลูกโซโล่ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ตัวที่สามนะครับ ที่เราเพิ่งได้มาใหม่นะครับ เจ้า กำไลนะครับ กำไลนี่ อันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ สุดๆนะครับ ทั้งแข้งและลีลานะครับ ตัวนี้กำไลแม้กระทั่งนิ้วก้อยนะครับ กำไลแม้กระทั่งนิ้วก้อยนะครับ นิ้วก้อยนี่ก็เป็นกำไลนะครับ สุดๆนะครับ เจ้ากำไลนะครับ ก็ตอนนี้ที่ซุ้มก็จะใช้อยู่3ตัวนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ หลักๆเลยนะครับ หลักๆมีแต่พ่อพันธุ์ตัวบึกๆนะครับ หุ่นดีๆ กระดูกโครงสร้างใหญ่นะครับ เพราะว่าผมชอบเล่นไก่ลอย27 28 29นะครับ ผมชอบเล่นไก่ลอยใหญ่นะครับ ผมชอบ ผมจับแล้วมันกระดูกดีนะครับ แล้วก็ถ้า3 โลก็ส่งต่างประเทศนะครับอินโดชอบนะครับ ดูดูดูโอ้โหหล่อนะครับ หล่อทุกตัวครับไม่ต้องห่วงครับพ่อไก่บ้านนี้นะครับ หุ่นทรงองค์เอวนะครับ โอเคครับพี่ๆนะครับ ฝากติดตามทั้ง3พ่อพันธุ์นี้ด้วยนะครับ ผม ใครอยากได้ลูกนะครับ ก็รอหน่อยนะครับ ตอนนี้ เหลือแต่ไข่แล้วพี่ <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่ชอบ สายเลือดและการพัฒนาของซุ้มกุดโง้งเมืองพลนะครับผม ขอบคุณครับผม